สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ดูถึงบรรยากาศนะคะ ที่บริษัทของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ท่านประธานนะคะ บรรยายจบแล้วก็จะมีผู้คนนะคะ ซึ่งเดินทางมาฟังบรรยายที่นี่นะคะ ได้หลั่งไหลลงมาแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศสดๆที่บริษัท Top Up Tourist ของเรานะคะ ที่รักทุกคน อยากให้เราทุกคนนะคะได้เชื่อมั่นนะคะ ในบริษัทของเราค่ะว่าที่นี่นะคะ ต้อนรับทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ค่ะ ก็มีโอกาสก็ยินดีนะคะ ยินดีนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่อยากลดรายจ่ายสร้างรายได้นะคะ กับ Top Up Tourist นะคะ ได้มาที่นี่เห็นไหมคะถึงบรรยากาศว่ามีผู้คนนะคะมากมายเลยนะคะ ต่างสายงานต่างอาชีพนะคะ ทุกคนน่ะสนใจนะคะ ที่จะมาร่วมฟังบรรยายนะคะอ่าก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงบรรยากาศ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยค่ะว่าสวนกระแสอย่างมากเลยนะคะ จากเมื่อก่อนที่โค้ชซูหนี่เองนะคะ ได้เข้ามาครั้งแรกก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่คึกคักขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่านะมีคนเข้ามาเยอะมากจริง ๆนะคะ ล้นห้องบรรยายชั้นสามของเราเลยทีเดียวนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆค่ะ ก็อยากเรียนเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ชอบก็แค่ลงมือทำนะคะ ถ้าเราได้มาฟังนะคะ บรรยายแผนธุรกิจด้วยตัวของท่านเองนะคะ และคนที่บรรยายนั่นก็คือท่านประธานของเรานะคะ ที่รักทุกคนบอกเลยค่ะว่าอ่าเราทุกคนนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย ไม่มีธุรกิจไหนนะคะที่จะมีท่านประธานนะคะ บรรยายให้เราฟังด้วยตัวของท่านเอง มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่รักทุกคนอ่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นจริงๆค่ะเห็นไหมคะตอนนี้นะคะยังมีนะคะสมาชิกอีกเยอะแยะเลยที่กำลังลงมานะคะ เห็นไหมคะคุณยายคุณยายมาจากที่ไหนคะ
บ้านน้องสนมค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
นี่
โอ้ยคุณยายมาจากศรีสะเกษค่ะที่รักทุกคนเห็นไหมคะ
มาตั้งแต่ตีห้า
มาตั้งแต่ตีห้าคุณยายเห็นไหมคะเห็นท่านประธานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เช้ามา โอ้ยก็ดีค่ะไปนั่งเลย
อ่าดีค่ะใช่ไหมคะสุดยอดโอเคค่ะ
สิไป สิไปเอา ลูกเอาลูกเขาหลานเขามาเขา
อ๋อคุณยายบอกเจ้าลูกหลานมาสมัครมารวยด้วยกันนะคะ
มันมาเตะเขา
มารวยด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะที่เราทุกคนเยอะแยะมากมายจริง ๆ ค่ะ อยากให้เราเข้ามานะคะแบบตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ มีทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ค่ะ เยอะมากนะคะ ตอนนี้ที่บริษัทของเรานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นนะคะแอดมินของเรานะคะแอดมินคนสวยนะคะแอดมินคนสวยของเรานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ยังลงมาต่อเนื่องค่ะที่รักทุกคนยังไม่หมดนะคะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้แน่นเลยออฟฟิศของเราแตกต่างจากเมื่อก่อนที่ซูน่าเข้ามาครั้งแรกนะคะซูหนี่เข้ามาครั้งแรกไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยค่ะว่าสวนกระแสจริง ๆ เพียงชั่วเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะ ที่โควิดนะคะ ติดโควิดเอ้ยหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะทุกคนเห็นไหมคะสวนกระแสจริง ๆ ค่ะท่านนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะ ฝากไว้นะคะ ใครที่จะมาที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดี